Quiz ยุโรปเอหรือ asia มาลงกัน โอเค ไอร์แลนด์เป็นยุโรปเวติกันซิตี้เป็นยุโรป เดนมาร์กเป็นยุโรป คูเวตเป็น asia ไต้ไต้หวันเป็น asia สิงคโปร์เป็น asia ฮังการีเป็นยุโรป มาลตาเป็นยุโรป แคมกัมพูชาเป็น asia ออสเตรียเป็นยุโรป มาซิโดเนียเป็นยุโรป ไอซ์แลนด์เป็นยุโรป อิตาลีเป็นยุโรป เกาหลีเหนือเป็น asia ญี่ปุ่นเป็น asia อินเดียเป็น asia ติมอร์เลสเต้เป็น asia นอร์เวย์เป็นยุโรป บรูไนเป็น asia ศรีลังกาเป็น asia มองโกเลียเป็น asia ไซปรัสเป็นยุโรป ลาวเป็น asia คาซัคสถานเป็น asia รัสเซียเป็นยุโรป asia ซาอุดิอาระเบียเป็น asia อุซเบกิสถานเป็น asia สวีเดนเป็นยุโรป ลิทัวเนียเป็นยุโรป กรีซเป็นยุโรป อันดอร์ราเป็นยุโรป ตุรกีเป็นยุโรป asia ถูกต้อง
ถูกหมดเลยเหรอ
ถูกใส่